ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า นี่ขอเสนอตอน Skeleton กับซอมบี้เป็นโจรปล้นธนาคารไปดูกันเลยว่าเขาจะรอดชีวิตไหมหรือจะโดนจับได้นะ โอ้มือถือในทีวีนี่มันสวยจริงๆเลย ฉันละอยากได้สักเครื่องนึงจังเลย จะทำยังไงดีนะ โอ้โอ้นั่นมันใบปลิวนี่ โทรศัพท์มือถือที่ฉันอยากได้นี่ โอ้ ตั้ง100เลยเหรอ โอ้โห ถ้าฉันได้มานะ ฉันจะต้องฟินกับมันมากแน่ๆเลย ฮะ นั่นไงโทรศัพท์มือถือ รุ่นที่ฉันอยากได้น่ะ แต่ราคามันสูงมากเลยอะทุกคน ราคาตั้ง10,000เหรียญน่ะ จะทำยังไงดีนะ ถึงจะได้โทรศัพท์เครื่องนั้นมา โห มันช่างแพงชะมัดเลยอะตั้ง10,000เหรียญน่ะ ฉันจะทำยังไงดีนะ
ฮัลโหลเจ้าซอมบี้แกทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเพื่อน Skeleton ฉันอยากให้นายช่วยฉันหน่อยอ่ะ พอดีว่าฉันอยากได้มือถืออะราคา10,000เหรียญอ่ะ แต่ว่าฉันมีแผนก็คือเราไปปล้นธนาคารกันไหม เราต้องมีปืน แล้วก็ไปปล้นธนาคารแล้วก็ได้เงินมากกว่า10,000เหรียญอีก
อ้าวสุดยอดไปเลยงั้นไปกันเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลา
แล้วทั้งคู่ก็เดินทางไปธนาคาร แล้วก็ ตอนนี้เซมซอมบี้กับ Skeleton ก็จะคิดอยู่ว่าจะปลอมตัวยังไงดีนะ
อ้าวนี่ปืนของนายฮะปืนของฉันอะไรจังมันยิงได้จริงไหมเนี่ย
ได้เซแต่ว่าเราก็ต้องปลอมตัวกันหน่อยนะ อาจจะใส่ เป็นผ้าอะไรปิดหน้าหน่อยอ่ะ ให้คนในธนาคารจำเราไม่ได้ เอ้า
แกจำฉันได้ไหมอ่ะฉันก็จำแกไม่ได้เหมือนกันแหละ
เอาละเริ่มภารกิจได้ โอ้วันนี้คนในธนาคารโคตรเยอะเลยอ่ะ จะทำยังไงก่อนดีเนี่ย
งั้นฉันขอยิงปืนขู่ก่อนแล้วกันนะ
มีโจรปล้นค่ะมีโจรปล้นค่ะ เจ้าที่จ้ามีโจรปล้นเราคือโจรปล้นธนาคาร
เอาเงินออกมาให้หมดมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ที่ซอมบี้กับ skeleton เข้ามา พนักงานธนาคารก็กดเรียกคนมาช่วยแล้วก็เขาฉลาดมากโดยการที่นำเงินออกจากถุงให้หมดแล้วก็ใส่หินลงไปเพื่อที่จะไม่ให้ซอมบี้กับ skeleton รู้
โอ้ my god มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอสงสัยเงินจะเยอะมากเลยสินะไหนฉันลองยกสิโอ้โหโคตรหนักแล้วมันมีแต่เหรียญเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเราทำสำเร็จแล้ว
โอ้โห ฉันคิดว่าเราน่าจะโดนจับได้แล้วเราต้องเพ่นก่อนไหมอ่ะ
และแล้ว Skeleton กับซอมบี้ก็โดนตำรวจจับจนได้จ้าทุกคน เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย
Let it go, can't let it go. Take our bodies higher and higher.